ข้าวหมูทอดข้าวน้อยหนึ่งกล่อง ได้เลยจ้าโอเค นี่เลยถ้าเป็นข้าวหมูทอดนะต้องหมูติดมันเนาะช่ำๆต้องใส่กระเทียมไหมวะข้าวหมูทอดเราใส่ไปเถอะรสมาเริ่มเลยข้าวหมูทอดข้าวน้อยหนึ่งกล่องเริ่มก่อนเลยฉันปิดพัดลมก่อนเพราะถ้าเปิดพัดลมเนี่ยมันจะพัดพัดไฟพัดความร้อนออกไปเนาะใส่น้ำมันนิดหน่อยน้ำมันหมูเด้อใส่น้ำมันนิดหน่อยก่อนเนาะใส่กระเทียมลงไปผัดให้กระเทียมหอมๆนิดนึงเนาะให้กระเทียมเขาหอมๆนิดนึงแล้วก็ใส่หมูลงไปเนาะขยี้ขยี้หมูหน่อยให้เขาแตกออกจากกันแล้วทำไมกูไม่ขยี้ตั้งแต่ก่อนลงวะเออเลิศนะขยี้ให้เขาแตกๆกันเนาะมันทุลักทุเลนะเนี่ยตอนแรกว่ามันง่ายนะอืมแต่ว่ามันก็ง่ายแหละแกหอมอ่ะคือสันคอหมูเนาะเขาก็จะมีความแบบชุ่มฉ่ำของเขาอยู่แล้วอะไม่ต้องไปหมักอะไรนานเนาะแล้วก็ใส่ซอสมอตอลงไปนิดนึงซอสมอตอนิดนึงเนาะนิดเดียวพอนะแกนิดเดียวพอเลยแล้วก็ผัดให้เข้ากันประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวเนาะเอาข้าวมาใส่นี้เอาข้าวมาใส่แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปใบหนึ่งอืมลดลดคลุกคลุกให้เข้ากันการที่จะทอดข้าวนะแกต้องหาแบบว่าสิ่งที่มันยึดติดกับข้าวได้เนาะเวลาเราไปปั้นน่ะทอดอ่ะมันจะอร่อยแล้วก็เติมเกลือไปหน่อยหนึ่งนะเกลือให้มันมีความแบบเออเค็มๆนัวๆเนาะนิดหน่อยเสร็จแล้วเราก็ใส่ผักชีลงไปผักชีลงไปเลยแล้วก็คลุกให้เข้ากันให้เข้ากันแบบนี้เนาะคลุกให้เข้ากันเออเลิศเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะแกก็เอาข้าวมาเนาะเอาข้าวมาแล้วก็ใส่หมูลงไปใส่หมูลงไปประมาณประมาณนี้ปั้นให้เป็นก้อนปั้นให้เป็นก้อนแบบนี้นะเป็นก้อนประมาณนี้มือฉันสะอาดแล้วนะมันดราม่านะตบปากแตกเนี่ยพอแกผสมทุกอย่างเข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแกก็ทำยังไงก็ได้ให้ปั้นปั้นให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้มันถึงจะเลิศเนาะข้าวหมูทอดเนาะปั้นให้มันเป็นลูกกลมๆแบบนี้ใช่ปะวะเออนั่นแหละทำมาถึงขนาดนี้แล้วนี่พอแกผสมผสมปั้นเปิ้ลอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแกก็มาทอดเทน้ำมันไปเลยเยอะๆหน่อยนะใช้น้ำมันเยอะหน่อยน้ำมันซื้อมาขวดหนึ่งแป๊บเดียวจะหมดอีกแล้วพอน้ำมันร้อนนะแกก็ใส่ลงไปใส่ลงไปเลยเออลดลดใส่ลงไปเลย เออ เลิศ น่ากินมาก เออมันเลิศมาก ดูดิแล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยนะกระทะบ้านฉันไม่ติดนะเออเดี๋ยวจะมารีวิวกระทะให้ดูนะวันหลัง บ้านฉันนี่ไม่มีติดกระทะแน่นอนแก ฉันบอกเลย เห็นไหมเลิศทอดให้กรอบนะทอดให้กรอบเลย นี่ทอดให้มันเหลืองสวยแบบนี้เลยนะ เออเนี่ยทอดให้มันเหลืองสวยให้มันเหลืองทั่วๆกันทุกด้านแบบนี้นะ เออมันเลิศเนี่ยให้มันสวยๆนะ เออ เห็นปะแล้วก็สะเด็ดน้ำมันก่อนนะสะเด็ดน้ำมัน เอามาพักไว้แล้วสะเด็ดน้ำมัน สะเด็ดน้ำมันให้แบบว่าน้ำมันออกเยอะๆหน่อย นี่นะพอแกทอดเสร็จขึ้นมาแล้วแกก็เอามาให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนเนาะ เลิศหอมมาก มาจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าเลย รสรส สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะแล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะอันนี้ก็คือข้าวหมูทอดเนาะข้าวน้อย แต่ฉันให้หมูเยอะเลยนะหนึ่งกล่อง ไปเอาไปให้ลูกค้า enjoy กันทุกคนบ๊ายบาย see you วันนี้ไปแล้ว จุ๊บจุ๊บ